มาจ้าทุกคนค่ะ จูนเฮ็ดแล้วหรอค่ะ จูนเฮ็ดตำแตงเนาะค่ะ ใส่ซีฟู้ดค่ะตำแตงซีฟู้ดค่ะ มาจ้ะมากินแซ่บๆกับจูนค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนค่ะมื้อนี้มาพ้อจูนยามมื้อแลงค่ะพี่น้อง จูนเพิ่งได้กินข้าวค่ะ <laughs> วางเที่ยงกินกินพาสต้ากับเด็กน้อยเฮ็ดให้เด็กน้อยกินเจ้าของก็กินนำนิดนึงค่ะ นี่แหละค่ะจูนเฮ็ดค่ะตำแตงซีฟู้ดบ่เว้าหลายหรอกนะคะเนาะมาค่ะมากินนำกันค่ะอืมเออบอกเวลาไปก่อน ทุ่มสิบห้านาทีพี่น้องค่ะ มาจ้ะมา Um the time now seven p m fifteen minutes. I'm going to have spicy cucumber salad with seafood. Come enjoy with me. Come, come. It's my late lunch, early dinner. มาพี่น้องจึงสิลุยละจ้ะ อันนี้ที่แกะค่ะ อืมกับขนมจีน ต้องซดเอาค่ะ อืมมาหิวโซ่แบบนี้พี่น้อง ได้กินแล้ว อืม มันสะเด็ดน้ำอยู่ กุ้งสะดุ้งน้ำร้อน อืม มาลวกกระสุนค่ะ อืม ปีกว่า ขมอำลำ เพราะว่าจุ่มว่าเอาเกสรออก คันจุนได้มีคันจุนได้อยู่เมืองที่มีร้านขายผักไทยดิ จุนได้กินซุมื้อค่ะ ชะอมจุนถ้าไม่กินค่ะ เดี๋ยวจุนต้องจะกินเพราะว่า จุนอยากกินน้ำพริกกะปิ จงไว้ ทัดทอดใส่ไข่ค่ะ หาไปดังพูด อืมแซ่บมาก เล็กน้อยอยู่ข้างนอก สด หน่อไม้ฝรั่ง เหม็นคือกันค่ะ แซ่บ มื้อแลงสิเฮ็ดหยังให้เด็กน้อยกินบ่นี่จุน เด็กน้อยน่ะคันกินอาหารของเขาเขาเขากินบ่ยากหรอกค่ะ อาหารสำเร็จ ว่าไงอาจสิ ทอดอันนี้ให้เขากินค่ะ เบอร์เกอร์ไก่งวง เพราะจุนกินนี่แล้วจุนก็บ่กินอีกแล้วค่ะเพราะมันดึกแล้วจุนกิน คันจุนกินทุ่มทุ่มหกคือหกโมงแลงสิค่ะ ก็สิเป็นข้าวกลางคืนไปเลย เส้นขนมจีนหัก ก็บ่ทิ้งค่ะแช่ตู้เย็นไว้แช่ช่องแข็ง สิกินก็มาเข้าไมโครเวฟ ปูสุกค่ะ เนื้อก็ยังสวยอยู่ปูสุก อืม พลอยดีดีค่ะ จุดเลือกเอาน้อยๆอืมมารัวกระสุนค่ะ ยังพ่อได้กินหมักม่วงอยู่อืมปูก็แซ่บปูมาเพราะอึดค่ะ อยู่ร้านจีนอุ้ยมีบักม่วงน้ำดอกไม้แล้วยำปูมา <laughs> กินอยู่กันนึกถึงเมนูใหม่พี่น้องจูนก็ได้ เป็นคนมักกินเป็นคนมักเฮ็ดกับข้าวค่ะจูนน่ะอืมผักที่ซื้อเมื่อวานประมาณเก้าสิบยูโรค่ะ แปดสิบเก้าจุดหกเก้ามั้ง อืมบ่ถึงเก้าสิบ แปดสิบเก้าจุดหกเก้ายูโรมันพ่อสั่งกินอยู่ค่ะ คันผักมาหาเฮาแล้วผักยังสดดีอยู่ บ่ได้กินโดน สมัยเด็กน้อยว่าซ่านหลายโพด อยู่เฮียนแม่ใหญ่หลายครับแต่จูนบ่กิน จูนว่ามันเหม็นเขียว <laughs> ใหญ่ขึ้นมาพุ่นละมาหัดกินทุกอย่างล่ะค่ะว่าแต่อันใดมีประโยชน์ จูนก็เลยกลายเป็นแม่หญิงที่กินอิหยังง่ายค่ะ อืม อืมค่ะ หายใจทันบ่จ้ะ <laughs> จูนรัวกระสุนปังปังปัง ตอนสมัยเฮ็ดคลิปแรกๆเนาะค่ะ จูนก็กินไว จูนก็บอกอยู่ว่าเป็นหยังคือกินเร็วเพราะจูนเวลาไหมค่ะ จูนสิมากินเอื้อยเชื่อยบ่ได้ค่ะ เพราะสมัยแต่ก่อนน่ะ จูนก็บ่บ่ตัดแต่งคลิปเนาะค่ะเนาะ คือสมัยนี้อะค่ะ จูนคิดก็ว่าคลิปมันยาวจูนก็เอาคลิปมันจ่อๆซื่อๆ จูนก็เลยต้องกินไวให้มันทันเวลา จังซั่นติ คลิปจูนสิยาวไปเลยค่ะ จูนสั่งบักลิ้นฟ้า เพิ่นบ่มีค่ะ เพิ่นว่า บ่เข้ามาซ้ำเพิ่นเพิ่นสั่งไปคือกันค่ะ คุณจูนพี่สั่งนะ สั่งลิ้นฟ้า สั่งเอ่อสะเดา แต่ไม่ได้มาแล้วว่ะ เจ้าของร้าน จูนบอกว่าเดี๋ยวจูนสิสั่งอีกค่ะ ผักเขาแม่ใหม่ๆก่อนจูนสิสั่งอีก น้องคนไทยที่อยู่สเปนที่จูนเคยซื้อกับเรา งวดนั้น เราบ่เอาเขามาค่ะเนี่ยคันนำเขามาติจูนก็สิบ่ซื้ออยู่เยอรมันหรอกค่ะ จั่งซี้เราก็บ่นำเขามาอืม จั่งซั้นจูนซื้อนำลาวแล้ว ถูกใจใช่เลยค่ะทุกคนค่ะ กุ้งก็อร่อย กุ้งมันสดมันก็แซ่บค่ะพี่น้อง จุนมากมันเสืออืมสะดุ้งน้ำร้อน กินแซ่บเลยค่ะคันสะดุ้งน้ำร้อน เผ็ด เผ็ดแซ่บ เอาหัวไปแข็ง ขมอำลำดีค่ะ ดอกแค่ อืมจุนกำลังกินแซ่บๆเวลาจุนก็เดินไวๆค่ะ ว้าว <laughs> สุดยอด กินแล้วเราจุนย่างออกไปข้างนอก ไปหาเด็กหน่อย ที่สนามเด็กเล่นค่ะ หมกม่วง อันนี้ยังก็หมกม่วงเขียวเสวยแฟนจุนว่ามากินเลยจ้ะ แต่จุนว่าในปอกอยู่ อยู่เมืองไทยเวลาจุนซื้อลาบ่กินเลย อืม ให้ชิมอยู่ ชิมแล้วก็ว่าบ่มัก แต่คันเป็นหน่วยสุกน่ะ จุนบังคับให้กินน้ำค่ะ จุนอยากให้เรากินแซ่บๆน้ำ มันหวานจุนอยากให้เรากินน้ำ อืม โอ้ยจุดเจล่าละพี่น้องค่ะ สิ นำต่อค่ะ อืม หัวกุ้งก็อร่อย แซ่บพี่น้องคะมื้อนี้แซ่บ ได้กินผักไทยสมใจค่ะ สมใจอยาก น้ำมูกก็ไหล โอเคเนาะค่ะทุกคนค่ะ จุดเซล่าละจ้ามื้อนี้แซ่บแซ่บค่ะ <laughs> ลวกกระสุนปังปังปังเลยจุน เดี๋ยวเราต้องพอกันคลิปหน้าเนาะจ้าเนาะคลิปนี้จุนขอลาไปก่อนจ้าบ๊ายบายค่ะ